มือใหม่ก็สามารถเริ่มฝึกสักง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านเลยนะ
แค่มีเครื่องลอกลาย มันช่วยย่นระยะเวลาฝึกสักของเราได้เร็วมากๆ
การ และมันง่ายมากๆค่ะ เพราะตอนที่เราใช้เครื่องลอกลายนะ มิ้มจะแนะนำก่อน บางคนใช้เครื่องลอกลายแบบเร็วเกินไป เร็วเกินไปไม่ได้หมายความว่าเราปริ้นเร็วเกินไปนะหมายความว่าเรารีบใช้มันกับภาพที่
นะ
advance หรือภาพที่มันยากๆมากเกินไป เพราะตอนที่เราเป็นมือใหม่สุดๆเนี่ย เราเพิ่งจะเริ่มเข้ามาจับเครื่องแบบสักครั้งแรก สิบ ครั้งแรก ยี่สิบ ครั้งแรกอะเราจะมองภาพยังไม่ค่อยเข้าใจให้เราใช้เครื่องลอกลายไปกับภาพที่มันเป็นภาพพื้นฐาน
ให้
ภาพง่ายๆก่อนอย่าเพิ่งรีบไปแบบสักแบบเงาสีอะไรอย่างเงี้ย
ก่อน ฝึก
ใช้เครื่องลอกลายให้มันถูกระดับกับที่เรากำลังจะฝึกกับที่เรากำลังจะทำ
ระดับ
เพราะไม่งั้นน่ะการฝึกของเรามันก็จะยุ่งยากมากขึ้น เพราะว่าเอ้ยเราปริ้นออกมาแล้วเรามองไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย เครื่องลอกลายตัวละ ห้าพันห้าร้อย ใครสนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย มีอุปกรณ์สักหลายอย่างนะ ถ้าใครสนใจอยากจะได้สินค้าที่ดี มีคุณภาพแล้วก็มีบริการหลังการขาย คือถ้าสั่งไปแล้วใช้อะไรไม่เป็น หรือว่าเครื่องมีปัญหาหรืออะไรมีปัญหาสั่งกับมิมได้
เครื่อง
แต่ถ้าสั่งจากที่อื่นมาแล้วมีปัญหาไม่สามารถมาเคลมกับมิมได้นะคะ
แต่
ทุกคน มีหลายคนสั่งจากที่อื่นมาแล้วก็ใช้งานไม่ได้ เครื่องมีปัญหาอะไรเงี้ย แล้วก็ทักมาถามทักมาเคลมกับมิมไม่ได้นะ <laughs> ไม่
ถามกับมิมเสร็จไปสั่งที่อื่น เสร็จแล้วพอได้เครื่องที่มันมีปัญหากลับมาเคลมกับมิม อันนี้ไม่เอานะ <laughs> ไม่ได้นะไม่ได้